เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในช่อง เอส โซ กา สอง สำหรับคลิปนี้นะครับ เฮ้ยนี่ดิครั้งที่แปดเหรอ อี พี แปด เราก็ได้ซูเปอร์ฮีโร่แหละ นี่ นี่ไง ดูดิ ฉะนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกับช่อง เอส โซ กา สอง ด้วย ทั้งคู่อยากไปอาบน้ำ แต่ดูสภาพนะ สภาพก็ยังคงเดิมอยู่ แต่แมวทอมก็อยากไปอาบน้ำกับเขา นี่ แต่มันมีคนบางคน ที่อยากไปห้องพยาบาล อืม มา ต่อ ต่อไปก็จะเปลี่ยนชุดได้ นี่ผมจะเอาชุดนี้มา นี่ เอานี้ดีกว่า มา ต่อ ต่อไปแองจีล่าก็จะเข้าห้องน้ำ แล้วก็อีกคนนึงก็เข้าห้องน้ำด้วยกัน และตอนนี้ทั้งทั้งเกือบทั้งหมดก็อาบน้ำเสร็จแล้ว มา เปลี่ยนชุดให้แรบบิทกัน คนนี้แล้วกัน ตัวที่มันเสียเงิน มา ต่อไป ต่อไปแฮงก์ก็จะเล่นอันนี้ ส่วนแมวทบก็จะเล่นอันนี้ เล่นกับกระถางเหรอ และอีกคนนึงก็จะเล่นเปียโน อีกคนนึงก็จะเล่นตุ๊กตา อีกคนนึงก็จะสนิทกับแฮงค์ ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ คลิปนี้ทุกคลิปต้องนั่งรถเมล์ มา มาต่อ ส่วนคนที่ว่างคือแองจิล่า แองจิล่าเขาก็จะเล่นเกมเป็นตัวสำรอง มา Snake and Ladder ภารกิจ ได้หกนี้ โอ้ ได้หกอ่ะ เฮ้ย ได้หกเหรอ ทำไมผมได้ห้าแต่นี่ได้หกแต่นี่ได้หกเหมือนกันเลย โอ้ ได้หนึ่งเนี่ยนะ แต่มันก็แซงเราไปอยู่ เฮ้ย เราก็ได้เยอะกว่าดิ มา นี่เราก็เกือบแล้วดิ มาต่อ เฮ้ย เราก็จะเส้นเส้นใช้แล้วเหรอ เฮ้ย เรามันก็ลดลงอยู่ดี ไม่ได้ ไม่ได้ มันก็จะไปพลาดทีหลังเนี่ยแหละ ได้แล้ว นี่คนนี้ชนะ วิน อันนี้อยู่ที่ดวงนะครับ ไม่ได้อยู่ที่อะไรหรอก เล่นรอบสอง สอง เฮ้ย สองต่อหกเหรอ ทำไมได้หกบ่อยจัง โอ้ ได้แค่สอง แต่มันก็ได้ลดลงอยู่ดี โอ้ ได้แค่หนึ่ง แปลกมาก มาต่อ นี่เขาได้หก ทำไมดวงดีจัง มาต่อ หกอีกแล้วอ่ะ โอ้ เขาดวงดีอ่ะ แต่ผมก็ได้หกนะครับ แต่นี่ได้สอง ผมได้ห้า ห่างกันแค่อันเดียวเอง เฮ้ย มันลดลง นี่ โอ้ มันก็ มันก็เกือบได้เยอะแล้วนะ โอ้ มันมาถึงอันนี้ก่อน มา โดต่อ แต่มันก็ไม่ได้อยู่ดี เฮ้ย ชนะเหรอ โอ้โหเขา ชนะ
Bruno, time to wake up.
สีแดงชนะ
Let's give you a bath.
แสดงว่าเขาดวงดีแน่เลย มาต่อ สิบเอ็ดนาทีและ และทั้งหมดก็ หาชุดมาให้จิงเจอร์ใส่ แต่ทั้งคู่ก็หิวข้าว แต่ผมลืมมาทอมไปหรือเปล่า นี่ไง มาทอมอยู่นี่ไง เฮ้ย หิวข้าวกันหมดเลย แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอหุงข้าวก่อน โอ้ หิวข้าวหมดเลยอะ เฮ้ย หิวข้าวหมดเลยอะครับ อาหารจะเหลือไหมเนี่ย ยังหิวกันอยู่ ทั้งคู่อิ่มแล้ว และทั้งคู่ก็ง่วงนอนหมดเลย แยกย้ายกันนอน หลับกันหมดยัง มาเดี๋ยวคลิปจบแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย